ลีดาพาชิมกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาที่ซูชิโร่นะคะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ นี่นะคะคือบรรยากาศตอนที่เรามานะคะรอคิวไม่นานค่ะ ก็ได้โต๊ะเข้าไปนั่งเลยนะคะ ภายในโต๊ะมีขิงดองและก็โชยุค่ะ พอเข้ามานะคะสามารถกดสั่งเมนูได้เลยค่ะ เลือกได้สูงสุด 4 เมนูนะคะ หรือว่าเราจะหยิบจากสายพานก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเลือกเมนูที่เราอยากจะกินก่อนนะ ก็กดไปเลยจ้า 4 เมนูแล้วก็ส่งออเดอร์นะคะ ระหว่างที่เรารอออเดอร์ที่สั่งไปนะคะ ก็มาชงชาเขียวกันค่ะ ที่โต๊ะนะคะจะมีผงชาเขียววางไว้ให้นะคะ ใครชอบเข้มข้นมากก็ใส่มากได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ อยากได้เยอะได้น้อยตามสบายเลยค่ะ
ได้น้ำชามาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมนะว่าน้ำชารสชาติเป็นยังไง
น้ำชานะคะจะหอมๆชื่นใจค่ะ ทานร้อนๆนะคะ ชุ่มคอชื่นใจดีค่ะ เรายังทานน้ำชายังไม่ทันได้รู้รสมากนะคะ ออเดอร์ของเราก็มาแล้วค่ะท่าดา กุ๊กสั่งไป4นะคะ แต่ทยอยมาเป็น2ออเดอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้คือยังชะโงกหาอยู่ค่ะ ว่าเราสั่งไป4นะแต่ทำไมมาแค่2เราก็ดูเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงยังไงทำไมไม่มา แล้วก็มาดูเมนูแรกกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะกุ๊กสั่งเป็นอันนี้เลย แซลมอนนะคะ จานนี้คือ standard 40 บาทค่ะ และต่อมานะคะเป็นโอโทโร่ซอสโชยุนะคะ 60 บาทค่ะ
และนี่นะคะคือปูนางิกับ หมู มา เริ่มทานกันเลย เริ่มนะคะ จากคำที่ basic ก่อนนะคะ แซลมอน อันที่ไม่ basic อ่ะ เฮ้ยรู้ไงว่า เป็นยังไง ใส่วาซาบินิดนึง ก็ต้องชู โชยุอร่อย
แซลมอนนะคะ อร่อยดีค่ะ สดนะคะ เนื้อนุ่มละลายในปากเลยจ้า ถือว่าเป็นแซลมอนที่ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ ในราคา 40 บาท
อันนี้น่าจะซอสปลาไหล เห็นมีลูกปลาไหลกับปลาหมึก ก็มีลูกปลา หลอกลวงผู้บริโภคอ่ะ ใช่แล้ว ขิงอร่อย
และที่สำคัญนะคะ ขิงดองกับโชยุที่นี่อร่อยมากค่ะ
อร่อยจริงหวานหวาน มันเหมือนไง อ๋อ มาในก็ ต่อมาของเราคำนี้
ต่อมาเป็นโอโทโร่ซอสโชยุนะคะ ส่วนตัวคิดว่าโอโทโร่บางไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้รสของโอโทโร่เลย ได้กินแต่โชยุเค็มๆนิดๆค่ะ
อันนี้ไม่หวาน เค็มๆ ชิม
แต่ที่เข้าปากไม่หยุดนั่นคือขิงดองค่ะ ขิงดองคือ the best จริงๆค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าใครไม่กินขิงดองนะ อยากให้เปิดใจลองดู
ฉันกินหมดแล้วจ้ะเหลือแต่เธอแล้วจ้ะ
สายตาแล้วนะคะ ก็จับจ้องไปที่สายพานนะคะ ว่าจะกินอะไรดีนะ หรือว่าจะสั่งเมนูอะไรเพิ่ม เพราะว่าเซตแรกนะคะ เราทยอยกินหมดแล้วนะ ก็มาดูซิว่าเมนูประจำวันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทางร้านแนะนำนะ แนะนำให้สั่งเป็นเมนูประจำวันนะ เพราะว่าของจะสดแล้วก็อร่อยค่ะ จะดูเมนูแนะนำของเขาได้เลยค่ะ แล้วก็อันไหนที่แบบว่าตั้งใจจะมากินนะคะ ก็กดเลยค่ะ และอันนี้เราก็เห็นมันดูน่ากินนะคะ เราก็หยิบมาจากสายพานก่อนค่ะ ระหว่างรอที่เราสั่งไปนะคะ และรอไม่นานอันนี้ที่เราตั้งใจจะกินนั่นก็คือโอตาเตะค่ะ โอตาเตะน่ากินมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
เราต้องกินหอยก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียอุณหภูมิ เดี๋ยวจะไม่อร่อย
แนะนำเลยนะคะ ให้สั่งโอตาเตะ โอตาเตะอร่อยมาก หวานมาก แนะนำเลยนะจ๊ะ ถ้ามาห้ามพลาดนะคะ โอตาเตะ
ต้องกินตอนเย็นๆ
และคำนี้นะคะเป็นก้ามปูนะจ๊ะ กับวาซาบิที่ใส่เองและแล้ว วาซาบิก็เล่นงานฉันเธอมันทรมาน
อร่อยไหม
และแล้วนะคะก็ถึงเวลากินอย่างต่อเนื่องของเราแล้วจ้า เวลาแห่งความสุขนะคะ
ไม่ของน้องหมดเลย แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
และนี่นะคะคือซูชิไก่ทอดค่ะที่ดูรีวิวมานะคะว่าคนชอบกินมาก มันเป็นอะไรที่ Amazing ค่ะ กินเข้าไปแล้วเฮ้ยมันเข้ากันนะ มันอร่อยนะ มันไม่แย่ แล้วก็อูนานิของโปรดของเราจ้า อูนานินะคะ ของกุ๊กสั่งมาเป็นแบบ อีกสายพันธุ์นะ สั่งที่เป็นทั้งตัว 120 บาทค่ะ แล้วก็กุ้งหวานค่ะ เราหยิบกุ้งหวานมานะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าน้องแพ้กุ้ง
แต่ว่านี่ไม่น่าจะสดนะเพราะว่ามาจากญี่ปุ่นอ่ะ
และฉันก็หยิบมาแล้ว
จริง เพราะมันเป็นหวาน กาชิมให้น้องไม่ถูกอ่ะเพราะกาไม่แพ้ไง อุ้ยร่วง ไม่เหมือนบ้านเราตรงที่ มันไม่ค่อยเด้ง มันไม่เห็นหวานเลยอ่ะ เดี๋ยวชิมเอง ถ้าอร่อยจะให้ชิม ไม่มันเฉยๆกุ้งบ้านเรามันยังจะแบบว่า เด้งใช่ไหมแต่นี่มันไม่เด้งอ่ะ แต่ตัวนี้หวาน
กูก็งงนะคะ ว่าคำนึงมันไม่อร่อยอ่ะ แต่อีกคำนึงเอ๊ะ มันหวานมันอร่อยเฉย สับสนสุดๆค่ะ และก็ลาไปพร้อมภาพบรรยากาศในการกินนะคะ วันนี้สิริรวมทั้งหมด 638 บาทจ้า ที่เรากินไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย